ตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเหตุการณ์ทั้งหมดก่อนคือเหตุการณ์ทั้งหมดอ่ะคือพี่เอ็มแกซื้อไอติมมาแล้วในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมันแบบว่าแกซื้อมาหนึ่งแถมหนึ่งแล้วแกจะมาแบบว่าขายพวกผมในราคาเออมาหลอกขาย
มาหลอกขายมาหลอกขายในราคาเต็ม
ในราคาเต็มแบบว่าเอ้ยกูฉลาดกูกินฟรีกินฟรีใช่ไหมผมเนี่ยจะกินฟรีนี่ครับเราไอติมแกมากินเลยอันนี้อันนี้หมดแล้วอันนี้คือหมดแล้วถ้วยหนึ่ง
เออ เขากินเมื่อกี้กินตอนเที่ยง
ใช่ อันนี้ผมจะกินไก่เพียวสองคน
กูด้วยเหรอ
เออต้องกินดิเฮียผิดด้วยกันไอ้เหี้ยเออ
หาเรื่องหาเรื่อง
เอาเรื่องทั้งพี่การกูบอกพี่ขายผมไหมผมซื้อเจ็ดสิบห้าบาท
เขาขายเขาบอกกูซื้อมาร้อยห้าสิบกูขายมึงร้อยหนึ่งนี่กูแพงอีกเหรอ
ใช่ คือว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งฉลาดเลยผมผมบอกเลยนะว่าพี่ผมขอซื้อเจ็ดสิบห้าบาทเอาไหมเพื่อเฟเฟไม่เอามึงมึงอยากมึงอยากซื้อมาซื้อใหม่นี่ไม่ซื้อกินฟรีกินฟรีกินฟรี
อ่า ซื้อ ไอ้กินคนเดียวไม่ได้นะต้องหา
ต้องกินอีก
แนวร่วมด้วยนะ
เดี๋ยวกูหลายๆคนเลยกับพี่บอยด้วยโอ้
โอ้
โอริโอโอริโอฝาตุกคนเราซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจะมาหลอกขายให้เพื่อนนิสัยไม่ดีนะอัน
แบ่งก็คือแบ่งไปเลย
ใช่อันนี้ผมกินเพื่อดัดสันดานไม่ได้กินเพื่อแกล้ง <laughs> ดัดสันดานอืมอืมเอาเดี๋ยวผมเอาช้อนใหม่
ดัดสันดาน
นี่ครับนี่ครับ
โอริโอโอ้โห
เฮ้ยมึงดูแคดี้จะมาเปล่าวะคือตอนนี้แกตัดคลิปอยู่นะ
น่าทำงานอยู่
อืมเอาพอเลย <laughs> ซื้อมานานแล้วนะกูอ่ะซื้อมาตอนไหน
ไม่รู้เขาเขามาโปรโมทอะใจใหญ่เลยนะ big size big size ใจใหญ่เลยนะ
อื ม ไม่ขายอ่ะ จะมาขายเปิดประมูลที่หนึ่งร้อย
เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าว่าถ้าเขา
เขารู้จะเป็นไง
เออไป
เดี๋ยวไปขอที่อย่าพูดน้ำท่าพี่เอ็มผมขอซื้อเจ็ดสิบห้าบาท
อืม
ขอซื้ออีกครั้งหนึ่งแกจะขายไหม
เออ
ไปไปเก็บเก็บเก็บไว้เนี่ยดูเก็บไว้อย่าไปปั่นแกไปปั่นแกเดินเดินมาจากข้างนอก
ต้องเดินมาจากข้างนอก
เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม
เวลาการเวลางาน
พี่บอยพี่บอยหิวไอติมอ่ะหิวไอติมฝากหน่อย
มึงไม่คิดถึงค่าส่งกูบ้างเหรอเออ
โอ้พี่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาขายผมขอซื้อเจ็ดสิบห้าบาท
ไม่ไม่ไม่
ทำไมไม่ขายล่ะ
ก็ราคาครึ่งนึงคือร้อยหนึ่งไง
ไม่ครึ่งครึ่งร้อยร้อยได้ไงเพียวซื้อมาอะไร
กูซื้อ
ซื้อมาอะไร
พี่บอกพี่ซื้อมาเท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยห้าสิบบาทก็ครึ่งหนึ่ง
มาให้กูหมายถึงราคาเขาขายร้อยห้าสิบบาท
แต่พี่ซื้อแบบหนึ่งแถมหนึ่งไง
เออ
อ้าวแล้วไงอ่ะกูพอจะได้ขายราคาเนี้ยเออกูเป็นพ่อค้า
พี่ต้อง พี่ต้องแฟร์ๆหน่อยพี่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเออ
ไม่ไม่ไม่ไอ้สัส
พี่ต้องขายในราคาเอาให้แปดสิบ
ไม่
แปดสิบเอาไหม
ไม่ เก้าสิบถึงขาย
เก้าสิบขายไม่ได้
มามามา
พี่กำไรแล้วค่าส่งค่าส่งฟรีไหมค่าส่งฟรีไหม
ไม่ไม่กำไร ค่าส่งฟรีที่อะไรกูเสียค่าส่งรวมแล้วร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบอ่ะร้อยแปดสิบหารหารสองใช่เก้า
ก็
เก้า
สิบอ่ะ
เก้าสิบไง
สิบบาท
เอาเอาเต็มที่ตอนเนี้ยพี่มือสองเป็นของมือสอง ของมือสองตรงนี้ประมาณเจ็ดสิบบาท
ไม่มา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 ไม่มือสองมือสองมือสองคือเปิดใช้งานแล้วไอ้เหี้ยอันนี้
เปิดใช้งานแล้ว
เออมือสองคือเปิดใช้งานแล้วอันนี้ยังไม่เปิดใช้งานด้วย
เปิดแล้วคน
เปิดแล้ว
คนขายเขาเปิดใช้งานมาแล้ว
มามามาไม่
แล้วถ้าเกิดกินฟรีล่ะ
ไม่กินฟรีเก็บฟรีฟรีกูเอาสองเท่าไงกูบอกแล้ว
กินฟรีสองเท่าด้วยโอ้สายโหดมันไม่แบ่งปันเลยด้วย
เออ
ไม่มีน้ำจงน้ำใจให้น้องให้นุ่งเลย
เออ
มาถ้าถ้ามึงมีน้ำใจมึงจะไม่กดราคากู
ราคา
ไม่ไม่ไม่ใช่คือพี่
เออ
ไม่ไอ้อ้าวไอ้เหี้ยอ่ะถ้าถ้ามึงพูดอย่างเงี้ยมึงไปมึงไปมึงไปซื้อกับข้าวร้านอื่นอ่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งไง
แล้วมึงบอกว่าผมจะซื้อสี่สิบบาทแต่เขาขายหกสิบบาทอ่ะ
เขาไม่ขายหนึ่งแถมหนึ่งไง
เอาก็กูไม่ขายไงก็ก็อยู่ที่
เออใช่
ร้านข้าวร้านกับข้าวไม่ขายหนึ่งแถมหนึ่งไง
กูไงก็กูไม่ขาย
ไอ้นายไอ้สัตว์มึงอยากแดกมึงก็สั่งตอนนี้มึงได้แดกแล้ว
เอาก็กูก็ไม่ขายไง เอออยากแดกมึงก็สั่งได้เองมึงก็สั่งแค่นั้นเอง
อ่ะเดี๋ยวผมไปเอามาให้พี่บอยกินด้วย มากินผมเปล่า
มึงไม่ต้องหาคนมามึงไม่ด่าเขาเรียกว่าอะไรผู้ผู้ร่วมกระทำผิด
แล้วไอติมนี่หมดอายุป่ะ
ไม่
พี่รีบกินนะอย่ามันหมดอายุนะโอเคไม่ซื้อก็ไม่ซื้อตัดงานแล้ว
เออ
เออ
เออสั่งเองไม่ได้เดียว
เออ
แล้วสั่ง
สั่งเองนั่นแหละ
มึงก็สั่งเออน่ะมึงสั่งเองมึงหารสองคนก็คนละคนละเก้าสิบอยู่ดีก็ค่าเท่ากัน
สั่งเลย สั่งมากินเลย
เนี่ยเดี๋ยวจะจะมาลอกขายนะจะมาลอกขาย
ไหน พี่เอ็มออกไปแล้วพี่เอ็มออกไปแล้วตั้งกล้องไว้ตรงไหนตั้งกล้องไว้เอาออกนี้ เอาออกนี้ มึงหาอะไรมาตั้งกล้องนี้ ให้มันเห็นให้มันเห็นให้มันเห็น
เช็คอยู่แล้ว
ไม่ใช่ไอติมอยู่เนี่ย
กูไม่เกี่ยวนะ กูไม่เกี่ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูนั่งอยู่เฉยๆ
ตรงนี้ได้ไหม
เออได้ได้ ตอนนี้เขาไปเยี่ยวนะ
ตอนนี้เขาไปเยี่ยวไปเยี่ยมไหม
เรา เราดูดูดูจากกล้องวงจรปิดกัน
นี่มึงกล้องจอมปิด
มาแล้ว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 ตั้งตั้ง
มาแล้ว ไอ้พูดเฮ้ยเปิดแล้ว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 เยี่ยมมาดูดิเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้ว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  ไอ้ตายถ่ายแนวนอนแนวนอน
เอ้ยไอ้เหี้ยมันมันดำว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ย เอ้ยทำไมมันดำวะเอออยู่ไกลนี่ครับตอนนี้เปิดอยู่นะเห็นไหมตอนนี้กำลังเปิดดูอยู่ครับดีดีดีเปิดดูอยู่นะดีเปิดดูอยู่นะ ตอนนี้เปิดคุยกับพี่ก๊อฟอยู่ ไม่รู้ว่าคุยอะไร
ตั้งกล้องมาเดิมตั้งกล้องมาเดิมตั้งกล้องมาเดิมทำงาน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 
อ่ะเพียวนาย
อะ
มีอะไรสารภาพ
อะไรอ๋อพี่เหลือกินไม่กิน
อ่ามีอะไรสารภาพ
เอ้ย ไอ้ที่
ไม่ขำไม่ขำไม่ขำครับไม่ขำไม่ขำ เราเราคุยกันรู้เรื่องไม่ใช่เหรอเราโตกันแล้วนี่ ทำอะไรสารภาพ
ไอ้อย่าซื้อก็ได้อย่าซื้อก็ได้
ไม่มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับซื้อไม่ซื้อแล้ว
เออแต่แต่ซื้อแปดสิบบาท
ซื้อซื้อเก้าสิบซื้อเก้าสิบ
ใช่ถ้าซื้อถ้าซื้อถ้าซื้อไปสิบบาทแต่ทำไมไม่ซื้ออ่ะ
อ่ะอย่าซื้อเลยอย่าซื้อเลย
เออ อ่าพี่พูดตรงๆทำไมทำนิสัยอย่างนี้
เออไอ้นายเออ
เฮ้ยไม่ต้องโยนอย่าโยนกันโยนกันทำไมอ่ะตอนทำทำร่วมกันไม่ใช่หรออย่าโยนดิ เราคุยกันรู้เรื่องไม่ใช่หรอ
อ่ะอย่าซื้อร้อยหนึ่งเลยจบ
ไม่ไม่ไม่ราคามันไม่เกี่ยวแต่แค่อยากรู้ว่าทำไมถึงทำ
ก็หิวก็จะได้ของพี่ซื้อแล้วแปดสิบบาทพี่ไม่ขาย
อ้าวแล้วทำไมตอนนี้มันจะมาขอซื้อร้อยหนึ่งอ่ะ
เอาซื้อกินแล้วไงก็ให้ร้อยหนึ่งเลย
ไม่สิ อ่ะสรุปแล้วยังไง
มึงทำงานไม่เกี่ยวมึงอย่ามายุ่งกับกู
เออ พี่ก๊อฟเองพี่ก๊อฟเองก็เป็นคนขอซื้อพี่ก๊อฟขอซื้อเจ็ดสิบบาทกูบอกกูไม่ขายพี่ก๊อฟไม่เห็นทำทำอย่างนี้เลยทำไมทำไมเราเป็นอย่างนี้กันนะ
เออเพียวมึงเอาเดี๋ยวมึงคือกูเลยเพียวเอ้ยซื้อเมื่อคืนซื้อเมื่อคืนแกดีกว่า
อ่าคือจะ ไม่ไม่ซื้อซื้อเมื่อคืนไม่ใช่ประเด็นเงินไม่ใช่ประเด็นของไม่ใช่ประเด็นแต่คืออยากรู้ว่าทำไมทำแบบนี้
ก็จะกินไงตอนแรกก็ขอซื้อพี่ไม่ขาย
อ้าวก็เราไม่ซื้อในราคาที่พี่อยากขายนี่
ตอนแรกก็ ตอนแรกก็แปดสิบมันเลขเก้าสิบบาทแล้วตอนนี้โอเคพี่จะขายเท่าไหร่
เออ ไม่ขายพี่ไม่ขายตอนแรกตอนแรกเราคุยกันแล้วไงแต่ตอนนี้คือมันไม่ได้แล้วไงตอนนี้ทุกอย่างมันผ่านไปแล้วไง
เออแล้วจะเอาไงตอนนี้
อ่ะคืออยากรู้ว่าทำไมทำอย่างนี้
หิว
อาจารย์ยังไงต่อเพียว
ซื้อ
นะ
ซื้อ
ซื้อ
ซื้อซื้อ
เออซื้อ
ซื้อเท่าไหร่ดีวะพี่ก๊อฟ
เอ้ยเท่าไหร่ดี
อ่า
เท่าไหร่ดีวะพี่ก๊อฟ
เห็นไหม
สักเท่าไหร่ดีวะ
ตลบหลัง
เริ่มหลังเอาดิ
นะ
ไอเอาพูดเต็มเต็มกี่บาทพูดเต็มเต็ม
เฮ้ย กูขายเก้าสิบบาท
เอาพูดพูดจะชัดเก้าสิบบาทดิ
อ่าเก้าสิบบาท
เอออันนี้เก้าสิบบาทขอขอกินไม่ได้ด้วย
มา
โอเคครับ
มา
โอเคครับเก้าสิบบาทนะครับ
โอเคครับ
มา
วันนี้เก้าสิบบาทนะครับทุกคน
เก้าสิบบาทแล้ว
มา
อันนี้เก้าสิบบาทนะครับ
มา
แล้วไม่ถ่ายหมดเลย กล้องรอบตัวเลย
กูไม่ต้องการกล้องกูต้องการตังค์เอาตังค์มา
ย้อนให้ย้อนให้
เนี่ยทุกคนต้องดัดหลัง
ไอ้เหี้ยมันกลับด้าน
เป็นไง ถ้าหากว่าใครชอบแกล้งเพื่อนแบบปั่นๆอะไรอย่างนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วก็ไปกดติดตามช่องพี่ก๊อฟด้วย แล้วหลายคนก็จะมาจะมาจากช่องพี่ก๊อฟเลยเนาะ แล้วก็ช่องพี่เอ็มอะแฟดแมน แล้วก็ช่องนาย โค้ดนาย นายไปไหนวะ นายอยู่นี่
นี่
ไอ้นายไม่ต้องกดแล้วไอ้เหี้ยช่องซับเยอะเลย
เออ นายไม่ต้อง <laughs> โอเค ตอนนี้แหละ บ๊ายบาย